ก็ต้องมาเปรียบเทียบดูว่า พระที่ใกล้ถึงยุคเป็นยังไงโดยองค์นี้ครับพระสมเด็จ วัดดักขนน ของหลวงปู่อยู่ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ครับเป็นวิทยาทานขอฝน เพื่อเปิดผิวพระ ให้เป็นความรู้แก่พวกเราด้วยนะครับ เราขออนุญาตฝนครับจะได้เปิดดูผิวพระที่ สร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นี่เป็นอย่างไร อันนี้ก็ยังไม่ถึงยุคสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระของหลวงปู่อยู่วัดดักขนนเอาเนื้อหามวลสารจากสมเด็จพุทธาจารย์โตในคราวที่ท่านมาเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดบางขุนพรหมนะครับ นำกลับขึ้นไปที่วัดดักขนนแล้วก็นำมาจัดสร้างเป็นองค์พระ ในประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เราลองมาเทียบกับพระองค์หักดูนะครับเมื่อฝนเสร็จ เราจะเห็นว่า พระในยุค สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สองพันสี่ร้อยหกสิบ มีเนื้อหามวลสารที่ แกร่งกว่าเห็นไหมครับ ฝนแล้วเนี่ย แทบจะไม่มีรอยหลุด ลุ่ย ให้เห็นเลย จะเรียบนะครับเสมอกันผิวจะเรียบตึง ขนาดฝนด้วยหินลับมีดนะครับนี่ เปรียบเทียบกับพระสองสี่เก้าห้าครับ นี่ ลองดู เมื่อฝนเปิดผิวออกมาแล้วจะเป็นอย่างไร นี่ครับ ก็จะเห็นว่า ผิวแน่นกว่าแม้จะโดนฝนก็ยังเรียบตึงนะครับ ถ้าเจอผิวเรียบตึงอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นพระที่ ก้าวถึงยุคของสมเด็จพุทธาจารย์โตแล้วครับ ขณะนี้ยังแค่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับ หลังจากที่สมเด็จพุทธาจารย์โตสร้างพระ ได้มรณภาพเมื่อ สองสี่หนึ่งห้า ก็ประมาณ สี่สิบ ปี อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขูดเปิดผิวเพื่อ เป็น ความรู้นะครับเป็นข้อพิสูจน์ว่าพระที่ถึงยุคเนี่ย เวลาขูดผิวออกมาแล้ว ผิวจะแน่นครับไม่หลุดลุ่ยเป็นขุยๆเมื่อเราได้พระที่มีลักษณะผิวเก่าถึงยุคอย่างนี้แล้ว เข้าขั้นที่อาจจะ ก้าวล่วงเข้าไปถึงพระในยุคของสมเด็จพุทธาจารย์โตครับ เราก็คงจะต้องไปไล่ดูเอาเรื่องของลักษณะพิมพ์ทรงกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นพระสมเด็จในพุทธลักษณะ เป็นเอกลักษณ์พิมพ์ของสมเด็จพุทธาจารย์โตหรือไม่ครับ นี่ครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าผิวพระเมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ยจะเรียบ ตึงเลยนะครับไม่มี ผิวที่หลุดเป็นขุยๆเหมือนพระ สององค์ที่อยู่ด้านข้างเลยนะครับนี่ก็เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า หากผิวพระที่เราได้มาเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้ นั่นคือมีความเก่า ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการ สืบค้นได้ว่า พระที่เรามีอยู่นั้น เป็นพระที่ เข้าลักษณะพิมพ์ของสมเด็จพุทธาจารย์โต หรือไม่เป็นพิมพ์ทรงลักษณะเอกลักษณ์พิมพ์นะครับ เป็นอย่างไร เราก็ไม่ต้องไปดูตำหนินะครับ ตำหนิพระสมเด็จที่ มีอายุการสร้างร้อยกว่าปีและเป็นพระกดมือเนี่ย บางองค์มันอาจจะไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่พระที่ สวยๆและมีตำหนิครบครบถ้วนถูกต้องเนี่ย ตอนนี้ถูกเก็บไปหมดแล้วล่ะครับ อายุของเรานี่คงจะต้องหาพระที่ ไม่ต้องเน้นเรื่องตำหนิพิมพ์ทรง เราจะต้องเน้นเรื่องความเก่า เก่าถึงยุคหรือไม่ เมื่อเก่าแล้วใช่มวลสารของสมเด็จพุทธาจารย์โตหรือไม่ เสร็จแล้วครับ ก็ค่อยไปดูเอกลักษณ์พิมพ์ครับ เป็นเอกลักษณ์พิมพ์ที่แกะโดยช่างของสมเด็จพุทธาจารย์โตหรือไม่ อยู่ในยุคใดนะครับ ยุคต้น ยุคกลาง ยุคปลาย สำหรับพระองค์นี้ครับ ที่เราได้มาเป็นพระลึกลับพระหักนี้ ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเป็นพระที่อยู่ในยุค สองสี่เก้าห้า ไม่ทันยุคของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำ กันไว้นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง
ดูพระสมเด็จกันแบบบ้านๆนี่แหละครับ